เราหย่ากันก็ได้
ก็ดี แม่อยากให้พวกแกมีอนาคตดีๆ
แต่ดรีมสงสารพ่อ
พ่อเป็นผู้นำครอบครัว ถ้าพ่อดรีมทำไม่ได้ ก็ไม่สมควรเป็นพ่อคนละ
ได้ เราหย่ากันก็ได้
ก็ดี สาดรีม จะไปกับใคร จะไปกับแม่หรือจะอยู่กับพ่อ
ย่า
เป็นอะไรลูกดรีม เป็นอะไรเป็นอะไรจ๊ะเป็นอะไรลูก
แม่ทิ้งพ่อไปแล้วค่ะหนูไม่เหลือใครแล้ว หนูจะทำยังไงดี
แล้วสาล่ะ
พี่ตามแม่ไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ย่าจะอยู่กับหนูนะ ไม่เป็นไรนะ